ก็สวัสดีครับพี่น้อง สวัสดีพี่น้องชาวอีสานบ้านเฮานะครับ ก็ <laughs> พาพี่น้องมายามเบ็ดครับมื้อนี้ หลังจากที่ผมปักไว้ตั้งแต่มื้อคืนดึกๆครับ ผมมาปักประมาณ 2 ทุ่มครับ มื้อคืนดึก ก็เลยสิพาพี่น้องมายามตอนเช้าทีเดียวนะครับ ทีแรกอะผมว่าสิพามาปักแล้วก็รอยามก่อน แต่ว่าพอปักเบ็ดแล้วหิวข้าวครับ หิวข้าวแล้วอยู่บ่ได้ <laughs> ก็เลยหนีเข้ามาบ้าน นี่ก็ได้พาพี่น้องมาเบิ่งตอนเช้าทีเดียวเลยนะครับ อันนี้ก็ได้มาถึงที่เป็นที่เรียบร้อยนะครับเนาะ ไปลุยกันครับ ผมปักแล้ว ผมก็สิเอาเหยื่อลงใส่ไว้นำต่ออีกนะครับเนาะ ว่ามันสิกินอีกบ่ เพราะว่ามันยังเช้าอยู่นะครับ ไปครับ ไปเลย ไปเลย เอาเบ็ดใส่นอน โอ้ นี่ครับ หลังแรก ขอตั้งกล้องก่อนครับ หลังแรกบ่ถืกครับ เดี๋ยวเอาเหยื่อใส่ไปใหม่ ไปต่อกันครับ โอ้ เนี่ย ได้หลังที่สองครับ มาปักเดิกครับ เมื่อคืนนี้ก็ได้ อู้ นี่ครับ หลังนี้ อุ้ย หลังนี้ถืกครับ ครับพี่น้อง หลังพุ้นก็ถืกครับ หลังพุ้นก็ถืกพุ้นนะ โอ้ เบิ่งครับ เบิ่ง นี่ ลักษณะคันแตกต่างครับ ขอเบิ่งว่าตัวใหญ่บ่ โอ้ พี่น้อง โอ้ย พี่น้องครับ โอ้ย ดิ้นดีครับ ฮะ เบิ่งไซส์ครับ โอ้ ไซส์สวยครับ ไซส์สวย ไซส์สวยนะครับเด้อ พุ้นนะ โอเคครับ หลังที่สองมาแล้วครับ เดี๋ยวผมขอเก็บปลาก่อน เดี๋ยวไปกันต่อครับ ไปกันต่อครับพี่น้อง หลังนี้ก็เป็นแปลกๆครับนะ เห็นบ่นะ เป็นแปลกๆครับ มันสิถืกซะบ่นะ ฮะ นะครับ โอ้ เดี๋ยวตั้งกล้องนะครับ โอ้ เอาผมว่านี่ โอ้ แม่นอีหลีครับ แม่นอีหลีครับ ไซส์ยาวใหญ่ครับ ไซส์ใหญ่ด้วย อู้ พี่น้อง ไซส์ใหญ่ครับ อุ้ย อู้ ดิ้นดีครับ ครับ มึงครับพี่น้อง อู้ ยกโชว์กล้องให้พี่น้องเบิ่ง กะดิ้นดีคักว่ะ เบิ่งครับ ไซส์อย่างใหญ่เลย โอ้ เอาอีกแล้วครับ อีกแล้วครับ โอเคครับ เดี๋ยวขอเก็บปลาก่อนครับ ไปกันต่อครับพี่น้อง หลังจากที่เก็บปลาตัวเมื่อกี้แล้วก็ไปกันต่อโลด อู้ หลังนี้คือเป็นจั่งซี้วะ อู้ หลังนี้หลุดครับพี่น้อง เนี่ย หลุดครับ เดี๋ยวขอเปลี่ยนเหยื่อหลังนี้ก่อน กะโอเคครับพี่น้อง ยามเรียบร้อยแล้ว ได้สามตัวนะฮะ โอ้ ถือว่าคุ้มค่าครับนี่ สามตัวนี่โล 2 โลครับเนี่ย ตัวใหญ่ครับ เป็นปลาตัวใหญ่นะฮะ สามตัว สำหรับใส่เหยื่อไส้เดือนมื้อนี้ก็ถือว่าผ่านครับ เบ็ดผมใส่แค่ไป 20 หลังเองนะครับ 20 หลัง 20 หลังผมได้มาสามตัว แล้วก็บ่ได้ยามรอบกลางคืนพร้อมนะครับ อันนี้ผมมายามแต่ตอนเช้าอย่างเดียวเลย ปักทิ้งไว้แต่เมื่อคืนนี้นะครับ ก็ถือว่าผ่านครับ ถือว่าผ่านเนาะ แค่นี้ก็ผ่านแล้วผมว่า หากินหายาก พี่น้องท่านใดเข้ามาเบิ่งแล้ว อย่าลืมนะ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์แหน่นะครับเนาะ สำหรับคลิปหาอยู่หากิน วิถีอีสานบ้านเฮากะหมานๆ ครับมื้อนี้ โอเคครับ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับผม